ขีดขีดขีด Welcome back to Sqortcars และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ crossover รุ่นยอดนิยม ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross 2025 โฉมใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในไทยและตลาดโลก เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross 2025 มาพร้อมหน้าตาที่ปรับโฉมใหม่หมดจด ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวคมรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เน้นความบึกบึน ล้ำสมัยสอดรับกับสไตล์รถ crossover ยุคใหม่ เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าและข้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง แต่ก็ยังมีความหรูหราในแบบฉบับโตโยต้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้าและปรับอัตโนมัติ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วที่เพิ่มความพรีเมียมและยังให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อล้อสัมผัสกับพื้นถนน หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ก็ถูกออกแบบให้มีความต่อเนื่องและดูหรูหรายิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Corolla Cross 2025 มาในโทนดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัย แข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว เข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross 2025 ยังคงเน้นความกว้างขวางและใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า แผงคอนโซลกลางและวัสดุตกแต่งภายในถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู หน้าจอ Infotainment ขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก JBL ที่ให้เสียงกระหึ่มคมชัดทุกจังหวะ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสามารถปรับโหมดแสดงผลได้หลากหลาย พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ภายในยังเพิ่มช่อง USB-C ทั้งด้านหน้าและหลังและแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พื้นที่เบาะหลังยังคงกว้างขวางเหมาะกับการเดินทางไกล พนักพิงหลังสามารถปรับเอนได้ และมีที่วางแขนตรงกลางที่สามารถพับเก็บได้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดใหญ่ พร้อมระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2025 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน สำหรับรุ่น Hybrid Generation ล่าสุด มาพร้อมระบบ Hybrid 5 Gen ที่ให้กำลังรวม 196 แรงม้า การตอบสนองดียิ่งขึ้นอัตราเร่งทำได้ดีเยี่ยมในเมือง และยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงในระดับยอดเยี่ยม โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 13-25 กิโลเมตร ลิตร ช่วงล่างของ Corolla Cross 2025 ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น ลดอาการโคลงเมื่อต้องเข้าโค้งระบบพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำ การขับขี่โดยรวมให้ความรู้สึกมั่นคงทั้งในเมืองและทางไกล อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Drive Mode ที่สามารถเลือกได้ระหว่าง Eco Normal และ Sport ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามสไตล์ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติรวมไปถึงกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันถึง 7 ตำแหน่ง